กลับมาช่วงนี้นะครับมาดูความคืบหน้าเรื่องของตึกสตงพังถล่มนะครับเพราะว่าตอนนี้มันมีเงื่อนงำเกิดขึ้นตามมาเยอะแยะมากมาย
ค่ะ
ผมขอไปที่ประเด็นเรื่องของการที่มีวิศวกรออกมาบอกว่าน่าจะถูกแอบอ้าง ในการควบคุมงานการก่อสร้างตึกสตงนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีคุณสมเกียรติใช่ไหม
ค่ะ
ที่บอกว่าถูกปลอมลายเซ็น
นี่ท่านแรกเลยนะคะ
ใช่นะฮะตอนนี้เนี่ยดูเหมือนกับว่าจะมีข้อมูลใหม่กับ
อืม
DSI ด้วยแล้วนะครับเพราะว่าอาจจะมีวิศวกรอีกหลายรายที่ถูกแอบอ้างเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับที่กองคดีความผิดเกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐศูนย์ราชการอาคาร เอ คณะพนักงานสอบสวนของ DSI นะครับได้เชิญวิศวกรสองคนที่เป็นวิศวกรคุมงานใน ห้าสิบเอ็ด รายชื่อที่พบในเอกสารจากการเข้าตรวจค้นบริษัทร่วมค้า สี่ จุดเมื่อวานนี้ก็เลยเชิญเข้าไปให้ข้อมูลนะครับโดยมีเจ้าหน้าที่ DSI และกรมโยธาธิการและผังเมืองเข้าร่วมประชุมด้วยโดยทางเจ้าหน้าที่นะครับนำเอกสารที่ได้จากการตรวจยึดบริษัทร่วมค้าทั้งสี่แห่งไปตรวจสอบเพื่อหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ DSI เนี่ยก็ได้มีการเชิญวิศวกรอีกหนึ่งคนเข้าให้ข้อมูลในฐานะพยานก็คือนายชัยฤทธิ์นะครับโดยเจ้าหน้าที่ DSI เนี่ยให้ข้อมูลว่าการประชุมวันนี้เป็นความลับไม่อนุญาตให้สื่อบันทึกภาพซึ่งเจ้าหน้าที่ได้นำกระดาษมาปิดประตูกระจกหน้าห้องประชุมเพื่อป้องกันการบันทึกภาพนะครับส่วนวิศวกรคุมงานสองคนที่ DSI เชิญไปให้ข้อมูลต้องการให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่เป็นการส่วนตัวพนักงานสอบสวนก็เลยเชิญตัวไปสอบปากคำที่อื่นโดยไม่เปิดเผยให้สื่อได้ทราบนะครับส่วนจะสอบข้อมูลเพิ่มเติมในเรื่องไหนบ้างก็ขึ้นอยู่กับทางพนักงานสอบสวน ส่วนกรณีของนายพิมลนะครับอายุ แปดสิบห้า ปีที่ปรากฏรายชื่อบอกว่าเป็นผู้ออกแบบอาคารสตงล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวก็ประสานแจ้งว่ามีอาการเจ็บป่วยไม่สามารถเข้าพบพนักงานสอบสวนในช่วงนี้ได้แต่หากป่วยแล้วจะให้ความร่วมมือถ้าหากว่าหายป่วยแล้วนะครับจะให้ความร่วมมือเข้าพบกับ DSI คาดว่าน่าจะเป็นช่วงสัปดาห์หน้า ขณะที่ทางด้านของพันตำรวจโทอมรหงศรีทองนะครับผอ.กองคดีความผิดเกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐก็คือกองคดีหัวประมูลท่านก็บอกว่าในส่วนของข้อมูลที่ได้มาจากการค้นบริษัทเป้าหมาย สี่ จุดนะครับในกิจการร่วมค้า พี เค ดับเบิลยู เมื่อวานนี้วันนี้ได้เชิญเจ้าหน้าที่ของกรมโยธาและผังเมืองมาช่วยคัดกรองรายชื่อให้เกิดความชัดเจนมากขึ้นคราวนี้ก็ถามว่าในส่วนกรณีของนายชัยฤทธิ์ที่บอกว่าเป็นพนักงานของบริษัทวอและสหายเนี่ยในตำแหน่งวิศวกรควบคุมงานและไม่ได้เกี่ยวข้องกับการก่อสร้างตึกสตงแต่ถูกเกณฑ์ไปถ่ายรูประหว่างการตรวจงานโดยการตรวจสอบรายชื่อทั้ง ห้าสิบเอ็ด รายชื่อจะมีความเป็นไปได้ว่ามีลักษณะแบบนี้ด้วยหรือไม่ท่านอมรก็บอกว่าเดี๋ยวขอตรวจสอบเรื่องของรายละเอียดก่อนนะครับ